มันซาแล้วแต่ว่าอาจจะมาเพราะว่าถ้าถ้ามันขึ้น
แต่อาจจะมาเพราะว่าหลังเนี้ยหลังคาติดแล้ว หลังบ้านมึงอะหลังคาติดแล้ว
เออถ้ามันขึ้นอีกอ่ะมันมันก็มาต้องดูดีๆต้องให้รถดับเพลิงมาทั้งสองคัน
รถดับเพลิง ไม่ใช่รถดับเพลิงมันไม่พอไง คือถ่ายตรงนี้แล้วกันเพราะตรงนั้นมันร้อนมาก
โอ้กูแบบเหงื่อแตกซกเลยไอ้เหี้ยสางเมาเลยสัตว์ เราไปดูนี่ก่อน ดูทีวี
บูขนของเสร็จหมดยัง
ยัง เครื่องนึงอยู่ในร้าน
ฮะอะไรเครื่อง
กูว่ามาว่ะ
มาว่ะกูว่ามาเพราะว่ามันไม่พอรถดับเพลิงมันไม่พออะไรอยู่ในร้านทีวีได้แล้ว ทีวีแกะได้แล้ว บู
ฮะ
แตกเหรอ กระจกแตก
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยมันต้องมันต้องนอนอ่ะไม่งั้นกระจกมันจะแตก
ไม่อย่าเข้าไปลึกๆเลย
กูอยู่ตรงนั้นอ่ะถามว่ากูร้อนไหมกูร้อนหน้านิดนึงร้อนเยอะอ่ะ ไอมันมาแล้วมึงจะบอก บู บูของกูร้อยยี่สิบคนดู มึงถือให้กูดิ
แล้วมาถือให้กูก่อนเร็วกูจะไปขนของ
กูไปขนของมึงก็ถือ
แม่ถือให้กูก่อนเร็วกูไปขนของ
ไม่ใช่ตอนนี้ตอนเมื่อกี้ถ่ายใกล้มากไง หรอ เออเนี่ยเขาฉีดน้ำไปมันไม่ถึงคือเขาดันตรงนี้ไว้ไง เพราะว่ามันไปฝั่งนู้นแล้วอ่ะ มันไปทันตแพทย์แล้วอ่ะ
เหรอ
ข้างหลังอ่ะ
ไอ้กันไอ้กันไอ้กันรู้ป่ะนะ
ไม่อยู่หรอก เขาเขาดันไม่ให้มาถึงสถานีมึงเข้าใจไหม
เหรอ
สถานีรถไฟเนี่ย
เออ ไม่
โทรทัศน์ไหนอ่ะ
เบสถือให้กู ถือ power bank ด้วยเอา
มึงทำยังไง
บังจออยู่
แป๊บนึงดิ ตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาช้าที่สุดเลยนะ
โอ้ยเฮียมันมีอันเนี้ยร้านลีลามันมีพูอีสัตว์
เออร้านลีลามันมีพลุ
มันมาถึงร้านลีลาแล้วเหรอ
เออมันมีมาถึงร้านลีลาแล้วใช่ โกดังเก็บร้านลีลามันมีพลุอ่ะ
ปุ้ยปุ้ยมาช่วยกันเร็วอยู่ไหน
นั่นดิ
เนี่ยดูก็รู้แล้วเนี่ยมันเป็น
เร็วช่วยขนของ
อันเนี้ยพลุ
ของร้านลีลาข้างหลังเข้าถึงข้างหลัง
ร้านลีลามันมีพูไง
มีดิข้างหลังแล้วเข้าถึง
มันเป็นโกดังเก็บร้านลีลาไง
ถึงร้านถึงถึงร้านลีลาแล้วใช่ไหม
ใช่ถึงแล้วเพราะว่าหลังเนี้ยของร้านลีลาหมดเลย ตะเกียบมึงไม่เห็นสกายพลุเหรอ
เมื่อกี้เนี่ยพุ่ง
มึง
อาเป็ดถึงไหมเนี่ย
ถึง
ถึง
ถึงเราอะเหรอ
ไม่ถึงเราหรอก
เริ่มเบาแล้ว
เขาไล่ไปฝั่งนู้นเหรอ
เออเขาไล่ฝั่งนู้นเนี่ยตรงนี้เริ่มซาแล้ว ไม่น่าถึงหรอกเพราะว่าไฟมันยังไม่ถึง แต่ว่ามันเริ่มไหม้อยู่นิดหน่อย
ไม่เขาฉีดตรงนี้เขาจะมาอ๋อเออ ตรงนู้นมันเข้าไม่ถึง เออตรงนู้นมันเข้าไม่ถึงหรอก
ตรงนู้นยังไหม้เยอะอยู่เลยตรงจุดจุดที่เริ่ม
เออ จุดเริ่มอะ อะไรมันเกิดจากอะไรวะเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหนมาช่วยกูดิเร็วๆข้างร้านกูเนี่ยเร็วๆข้างร้านกู เออมึงอย่าถามมากมึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่มาเดี๋ยวนะ
อีเบสอยู่กับกูเนี่ย
มีปะทุเลย โอ้ เรามา ใช่มีถังแก๊สด้วย ถังแก๊สมันมีทุกบ้านนั่นแหละแต่ที่ว่ามันอันตราย บ้านเนี่ยผมไม่เห็น ข้ามฝั่ง
ถ่ายดิหาถ่ายไม่เจอ
ร้านที่อยู่ในบ้านที่ว่าอายุพันตัวเองอยู่ย้ายไปออกไปนะ ไม่รู้ไม่รู้ กล้า
ร้านร้านร้านหลายหลังเลยเนี่ยร้านลีลาต้นเพลิง ไม่ตลาดลาว
อ่าโอเคครับเดี๋ยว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 โอเคครับ
ไม่ใกล้ใกล้ถึงบ้านพักรถไฟแล้ว มันไหม้สองชั่วโมงแล้วใกล้ถึงบ้านพักรถไฟแล้วเขากำลังดับเพลิงอยู่
ไหม้มากี่โลแล้วพี่ ไหม้มาไกลยัง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
น่าจะไกลอะเนาะ
เพราะว่ามัน ตั้งนานแล้วอ่ะ ประมาณนักเที่ยงคืนได้
โอ้ โห
ยาวนะเพราะว่าอันนี้มันมีที่ไม่มามีตั้งแต่บ้านไม้ทั้งหมดเลยอ่ะ
อ๋ออย่างนี้ก็ติดไฟง่ายเลย
ใช่ แล้วโกดังเนี้ย มีตั้งแต่เราโอเบียแล้วผู้เพลิงก็อยู่ในโกดังนี้ด้วย
โอ้ มีพลุด้วยเหรอพี่
เนี่ยเนี่ยโกดังเนี้ย
โอ้เรียบร้อยเลย
ถ้ามันเข้านี้ได้นะก็
ยาว
บอกเลยเลย เนี่ยหลังนี้เขาดับตั้งนานแล้วมันยังไม่อยู่ ดับได้นิดเดียว
เออ ต้องไปเติมใหม่ มันไม่มีท่อไอ้นี่ประปาเหรอ
ก็ถึงว่าตอนนี้ทำไมไม่มีท่อประปาเปิดด้วย
เออ
เนี่ยเขาจะคุมเพลิงไม่เข้าหลัง
เออถ้าเข้านี้เรียบร้อยเลยอะยาวเลยทีนี้ โหแล้วบ้านเนี่ยบ้านโอ้โห โอ้ย
ไม่น่าจะอยู่
ไม่แค่ตรงนี้ไม่เป็นไรก็ ดีแล้วอ่ะ
โอ้ถ้านี้โดนนะฟาดทางรถไฟน่าจะยาว
เขาแจ้งยังว่าเกิดจากอะไรพี่หรือว่ายัง
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อ ไปขึ้นแล้วไปดีกว่า ขึ้นแล้วถอยดีกว่า
เนี่ยมาแล้ว
มาแล้วถอยก่อน ไปแล้วฮะ เดี๋ยวแบตหมดแล้ว เดี๋ยวไว้ให้ดูใหม่ ไปแล้วฮะ เดี๋ยวแบตหมดแล้ว เดี๋ยวไว้ให้ดูใหม่